ฮัลโหลทุกคนวันนี้ทานอะไรกันหรือยังเอ่ย เดียนขอแนะนำเต้าหู้ไข่ทอดผัดกะเพราร้อนๆจ้า เอาจริงๆผัดกะเพราเนี่ยเป็นเมนูที่ง่ายและรวดเร็ว เดียนชอบสั่งบ่อยๆเวลาไปทานร้านอาหาร แต่วันนี้เดียนขอเอาเต้าหู้ไข่มา mix ด้วย รับรองได้เลยว่าทำง่ายครบรส หมูสับผัดจนแซ่บหอมใบกะเพรา เต้าหู้ก็นุ่มเคี้ยวเพลินอร่อยไม่ไหว ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ ไปจดสูตรทำตามกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกแดงจินดา จากนั้นลงมือโขลกเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้โขลกส่วนผสมพอหยาบพอนะจ๊ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน เรามาคลุกเต้าหู้กัน เทแป้งทอดกรอบลงในภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นใส่เต้าหู้ไข่หั่นลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้แป้งเคลือบเต้าหู้ไข่ของเราเลยนะจ๊ะ ที่เรานำเต้าหู้มาคลุกกับแป้งก็เพื่อให้เต้าหู้ของเรากรอบด้านนอกเบาๆ ด้านในละมุนลิ้นนั่นเองจ้ะ เมื่อคลุกเคล้าจนทั่วแล้วนำลงทอดได้เลย ขั้นตอนการทอดตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป กะเอาให้พอท่วมเต้าหู้นะจ๊ะ รอจนน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปได้เลย ค่อยๆใส่ลงไปนะ เดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็น รอให้เต้าหู้สุกสักหน่อยแล้วก็ค่อยๆพลิกเต้าหู้ไปมา ทอดไปเรื่อยๆจนเต้าหู้สุกสีเหลืองทองสวยเลยนะจ๊ะ เมื่อได้ที่แล้วนำขึ้นสะเด็ดน้ำมันรอไว้ได้เลย เราไปที่ผัดกะเพราของเรา ขั้นตอนการทำกะเพรา ตั้งกระทะเทน้ำมันรอให้ร้อน จากนั้นใส่พริกกระเทียมโขลก ผัดเล็กน้อยให้เกิดกลิ่นหอมและกระเทียมเหลืองสุกนะจ๊ะ จากนั้นใส่หมูสับลงไป ใช้ทัพพีช่วยกดให้หมูสับกระจายตัว ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุก เมื่อหมูสุกดีแล้วปรุงรสได้เลย เทน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาล ซีอิ๊วดำ ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่เต้าหู้ที่ทอดไว้ลงไป ใบกระเพราหอมๆขาดไม่ได้ ผัดส่วนผสมอีกครั้งให้เข้ากัน ไม่ต้องผัดนานนะจ๊ะ เดี๋ยวเต้าหู้จะเละ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจัดเสิร์ฟเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับเมนูเต้าหู้ไข่ทอดผัดกะเพรา เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เดียนขอบอกเลยว่าทำง่ายและอร่อย ทั้งหมูสับนุ่มๆ เต้าหู้ที่ทอดจนกรอบเบาๆ แต่กัดเข้าไปแล้วนุ่มละมุนลิ้น กินกับข้าวสวยร้อนๆฟินเวอร์ เดียนขอตัวไปทานก่อนนะจ๊ะ ทำตามเลยค่ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า